Yo welcome back to my video นะครับผมอยู่กับผม Folk World นะฮะคลิปนี้ก็จะมาเล่นเซตแก้เผ็ดพวกขี้ซ้ำนั่นเองนะใช้คำรุนแรงไปหน่อยนะแก้เผ็ดพวกคนที่เขาชอบซ้ำนะก็จะมี perk นี้เลยครับผมแทงหลังนะครับ perk พระเอกของเรานั่นเองนะครับแล้วก็ perk โทรศัพท์นั่นเองเหมือนจะเป็นพินโอ้ยเวสเกอร์ไอ้นี่หัวเฮงมันขี้ซ้ำนะเนี่ย perk ต่อมาก็จะเป็น Balance Landing นะครับ ซึ่งนี่ครับโดดแล้วก็วิ่งเร็วแบบนี้นั่นเอง perk สุดท้ายจะเป็น Hope นะฮะเผื่อเราโดนไล่ยันจบเกมนะซึ่งพี่แกจะไล่เราหรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่ง เขาจะมาเครื่องนี้ปะเอด้ามึงลากมาใช่ไหมเพื่อน ให้ตายเถอะ เอ๋โดดไปเลยอย่าไปหยอง อย่าไปหยอง โอ้โหโดนโอ้ โอเคถือว่าทำได้ดีนะอันเนี้ย เอาละ อัพ <laughs> เขาไปไหนนะ โอ้โหเลยป้ายของจริง โอเคตรงนี้เรามีไม้อยู่ ไปแล้วผมฉีกมาแล้วเขาน่าจะเลิกไล่เราปะผมอยากให้เขาไล่เราต่อ โอ้แล้วเครื่องนี้เสร็จแล้วฮะ โอเคไล่เราต่อนะเดี๋ยวเราไปเล่นตรงศาลาฝั่งนู้นเครื่องนู้นก็เสร็จแล้วด้วยมาไหมมาไหมอย่าเปลี่ยนเป้าหมายนะ อย่าเปลี่ยนเป้าหมายก็พอแล้วเขาเปลี่ยนเป้าหมาย เหลือ2เครื่องแล้วฮะโอเคเดี๋ยวผมไปวิ่งไล่ killer ก่อนดีกว่าเดี๋ยวไม่มีโอกาสได้จุกละนะ killer อยู่นะ ไล่ใครอยู่
The Bluetooth device.
โอ้โหเกมดีคุณภาพของจริงของจริง
โอ้โหวิ่งเลยวิ่ง
แว่นตาดำก็ไม่ช่วยนะพี่กันแสงแดดแต่ไม่กันแสงไอ้นี่ แล้วเขาพุ่งไปไหนนะผมคิดถูกว่าวิ่งขึ้นมาบนนี้ เฮ้ยโอ้โห add-on แดงเหรอ add-on แดงเหรอ โอเค ให้เขาอุ้มนะให้เขาแขวนเราจะได้ใช้แทงหลังแต่เครื่องเพื่อนมึงจะเสร็จแล้วเดี๋ยวใจเย็นผมเปลี่ยนชื่อคลิปทันไหมเนี่ยเปลี่ยนเป็นยายเพื่อนปั่นไฟเร็ว <laughs> killer แบบว่ามันน่าจะหิวผมแหละผมลงมามันซ้ำแน่เห็นไหมเห็นไหมดูหน้ามัน มันหิวมันหิว โอ้ยเมควิ่งเข้ามา trade เลยอะ เอาเพื่อนไม่ trade อะเอาผมไม่เข้าใจเอา ไม่เข้าใจวัยรุ่น ไม่เข้าใจวัยรุ่น มันหิวผมเอ้ยมันหิวแล้วมันหิวแล้ว สวยแบบเนี้ย ผมชอบเลย
ก็มาดิก็มาดิแป้ง
เออ คือผมมีนี่อยู่โทรศัพท์เดี๋ยวใช้โทรศัพท์ก่อนนะ เออ เอาโดดสิเพื่อน โอเค แทงหลังมา
ไป
สวย แล้วผมก็จะใช้ balance landing วิ่งไปไหนก็ไม่รู้ หาที่ไปก่อน โอเคทางนี้ทางนี้แล้วกัน ไม่รู้จะไปไหน โอเคโฮมาแล้ว เพื่อน help สักคนก็ยังดี โอเค เพื่อนช่วยแล้วคนหนึ่ง บ้านเล็กอยู่นี่ไงเสร็จพี่เด เสร็จพี่เดแบบเนี้ยพวกขี้น้ำมันต้องโดนหน่อย มันต้องโดนหน่อย เฮ้ยเราอ้อมบ้านเล็กเลย ทันยังไงก็ทัน เราอ้อมฝั่งนี้ไม่โดดนะ อย่าโดดอย่าโดดไม่ดี รอฮะ โอ้โหไปแล้วออกแล้วไม่รอแล้ว bye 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 อันนะอันนะ อันนะอย่าเหลี่ยมอย่าเหลี่ยมอย่า ไม่ดีไม่ดี Garden of Joy ซึ่งผมไม่ joy เลยมาดูดีเป็นตัวอะไรเดี๋ยวเราจะไปปั่นเครื่องด้านบนนะครับเพื่อที่จะได้ใช้ Balance Landing ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เสียงแบบนี้ไม่ตัวอ้วกก็ปัปป้าผมว่าน่าจะ Trapper นะเสียงแบบนี้ใช่ฮะ Trapper วาง trap อยู่ไหนก็ไม่รู้นี่ปะ ตรงไม้ตรงนี้น่าจะใช่ไม่ใช่ตรงไหนวะ โอเคผมเห็นแล้ว อ้าวมีเพื่อนดิ trap ไม่ใช่ trap เจ็บด้วย เสร็จโจรนะแบบนี้อ๋อตรงนี้นี่เอง
Boom.
โอ้โหมีตรงนี้ด้วยหนึ่งจุดเราก็ต้องดิสแท็บไปก่อน
Boom.
ตรงนี้ด้วยฮะเนียนๆเลย
Boom.
อย่าบอกนะว่า basement ไม่เอานะ แขวน basement คือจบแล้วโอเค ฝันสลายครับไม่ต้องไปช่วยละคนที่โดนซ้ำน่าจะเป็นคนคนนั้นมากกว่า <laughs> เราดูเหมือนว่า3คนนี้จะเป็นตี้เดียวกันนะชื่อคล้ายๆกันงั้นปล่อยให้พวกเขาจัดการกันเองอะเราคนนอก
ช่วยที
โอเคเพื่อนเพื่อนมีโทรศัพท์สวยเดี๋ยวผมไล่บล็อกให้ฮะ โอเค
ดุดันไม่เกรงใจใคร จัดไป
ผมว่าผมล้มแทนเลยดีกว่า โอ้แย่ละเพื่อนกูไม่รอดละ
Oh hell no!
โอ้ดูแท็บเขาวาง <laughs> โอ้โหบ้านปิดตายชัด
Boom. Boom.
ๆโอเคเดี๋ยวเราไปจู้กันดีกว่า ผมว่าถึงเวลาของเราละ เราต้องล้างแค้นให้เพื่อนนะครับ
มันหล่อไหนเว้ย
การหน้าต่างวะไม่มีนะ ไม่น่ามีไม่น่ามี เดี๋ยววนบ้านเล็กสักอีกรอบหนึ่งนะ เก็บแท็บแล้ววะ เขาจะย้ายบ้านเลยวะ เดี๋ยวคุณพี่ย้ายบ้านเหรอตอนนี้เราคอยพยายามป่วนแบบ trap killer นะ ถ้าเขาว่างเราก็ dis trap เขาเลย
ฉันพอแล้วเพื่อนเอ๋ยฮ่าฮ่าโย่
โอเคลูบิวไปช่วยละ เดี๋ยวเราไปปั่นเครื่องสักเครื่องเอ้าเราช่วยกันไม่ได้เหรอ งั้นเดี๋ยวผมต้องไปช่วยด้วย ต้องเข้าสองคนนะโอเคผมล่อมานี่เลย ผมวิ่งมานี่ละ ต้องล่อเขามานะ โอเคลูบิวเทสสวย โอเคเรามาช่วยเลย โอเคก็วางแท็บเราไปเลย เราเปลี่ยนที่อะ แย่แล้ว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  อันนี้น่าจะทันปะทันอยู่ เฮ้ย คือตอนนี้ต้องให้เพื่อนไปปั่นเครื่องอื่นอะถ้าเครื่องนี้เครื่องเดียวคือไม่ไหว ไม่ไหวนะ เพื่อนเลยดี เขาไม่น่าไล่เราไล่เราวะไล่ สมาธิครับเอ้ย เดินติด เพื่อนไปปั่นเครื่องเถอะ อ้าวโฮปมาเอามันเสร็จตั้งแต่ตอนไหนเนี่ยโอเคนักสืบแถบรับกรรมไป <laughs> รับตีให้เราส่วนเราก็ ทำอะไรดีวะนั่งรักษาแผลหรือก่อน
หนูรู้นะ
เฮ้ยเจอเรามี balance นะดิแล้วเขาจะขึ้นมาปะ จะบอกเขาอยู่ด้านล่าง
ก็มาดิครับกล้าปะล่ะครับ
ไปแล้วกูโกย โอ้โหเอาอีกแล้วทีมเวิร์กเพื่อนไปบล็อก
ครับผม
สวยโอ้โหคนจีนฟังภาษาไทยรู้เรื่องโคตรสุดโอ้โห รอสามีเกี๊ยว เพื่อนเดี๋ยวไม่ได้ออกเอ้ยเอา
<laughs>
Yes sir ได้ด่านใหญ่ด้วย แต่ถ้ามันเป็น Nurse ก็จะเศร้าเลยนะครับ แต่เราก็จะพยายามพูดแบบนี้เหมือนจะเจอ ขอให้ไม่เจอแล้วกัน ว่าไงครับ มาปั่นหน่อยคาร์ลอสแล้วไปเจอ 2 1 เฉยเลย ผมว่าชื่อเนี้ยแค่ชื่อนะ น่าจะแต่โอ้ยเจอป้าป้าทุกคน โอ้โห อยากไปหาน้องเลย โอ้โหรีบปั่นเลยเพื่อน กูอยากไปหาน้องแล้ว ไหนวะ ขอเห็นหน้าน้องหน่อยดิ
Baba Booey.
โอ้ป้าป้าบุ้ยคนนี้แหละป้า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 ตัวจริง
Oh, hello, handsome, want some pom pom?
แล้วทำไมเขาไม่ว้าวเข้าไปอ่ะ โอ้โห เบสเมนต์นะ เพื่อนกูสวย ใครมาเห็นกู มันเห็นกูแล้วมันเห็นกูแล้ว โอ้แคมป์ไปเลย แคมป์ไปเลยพี่ผมให้ <laughs> แคมป์ไปเลย กูให้
เสรีมึงขำอะไร
เอ้ยไปแคมป์อย่างนั้นแหละกลับแบบไปแคมป์ ชิบหายละ โอเค1 2 3 4โอ้โหออกผิดจังหวะต้องออกหลังนิดเดียวจริงๆนิดเดียวสังเกตว่าตอนเขายกแขนเห็นป่ะ เขาหมุน1 2 3ปุ๊บแล้วเราก็ออกมาได้เลยนะแต่ว่าผมออกเร็วไปหน่อย โอเคได้เวลาไปซ่าแล้วครับผมเฮ้ยจะลงเบสเมนต์อ่ะอย่า ไม่ให้ ไม่ให้เอาดิเอาดิเอาไงเอาไง เอาเลย โอ้โหไม่หลุดจริงดิ โอเคเรามีทั้งหลังอะใช้ไปเลย ไม่ใช้ตอนนี้เราจะได้ใช้ตอนไหน โอ้มันคังแล้วทุกคน เรืออย่างยาว บาบาโบย บาบาเอ้ยบาบาเอ้ยน่ะ เฮ้ยชิบหายกว่านี้เหรอเพื่อน ชิบหายมันมาแล้วไป วิ่งหนี เอ้ยเอ้าช่วยกันแล้วเหรอเอ้า เราจะปล่อยช่วยกันได้ไงอะป้าป้าโอ้โหตกชั้นเรียนนะแบบเนี้ยการเป็นป้าป้าต้องแคมป์ไม่แคมป์ไม่ได้ แล้วเราขึ้นเข้าตู้ครับยังไงออกถูกเปล่า เขาโมโหร้ายมากเลยนะคนเนี้ยเขาดูโมโหร้าย คนนี้เดี๋ยวโคบคนนี้ก่อน เฮ้ยเพื่อนช่วยไม่ได้ตอนเนี้ย ไปก่อน อันนั้นยังไง คนนั้นเสียสละคาร์ลเสียสละครับแขวนไหนแขวนไหนแขวนไหนไม่รู้กูออกเพื่อนมันมีกั้นประตูแน่เลย ไม่มีโอเคโชคดีไป นั่นมันป้าเขาข้างจังวะ Dead Door Saloon อุ้ยด่านนี้ดีเหมาะกับ Balance Landing ของเราโอเคตานี้ผมเอาเข็มแดงมาแล้วมาได้เวลาเอาจริงเอาจังกันได้แล้วนะครับที่ผ่านมานี่ผม วอร์มเครื่องนะ โอ้ตัวตู้เพื่อนล็อกเลยเขาไล่เซเบอร์วอร์ดอ่ะเดี๋ยวผมไปบล็อกดีกว่าหน้าที่ผมอยู่แล้วเรื่องการบล็อกเนี่ยไว้ใจผม
I got you, fam.
ไม่ให้ครับไม่ให้ครับต้องผ่านศพผมไปก่อนต้องผ่านศพผมไปก่อน
ดิจิตอล
มันโอ้โหมันตามเร็วเร็วจังวะ killer สมัยนั้นเหมือนพี่แกไล่ใครวะเซเบอร์บอร์ดหาก่อนนะอยู่ไหนวะ เนี่ยเจอละเพื่อนมา
อย่างกะลิกะลี่
เพื่อนเดินติดต้นไม้ เดินดีๆเดินดีๆแล้ว เดทาทำไมมีผมอยู่ทั้งคน โอเคผมใช้เข็มแดงเลยแล้วก็เดี๋ยวไปบล็อกเซเบอร์บอร์ดต่อโอเคได้นะถ้าเราช่วยปุ๊บเราต้องล้มแทนละ คือตอนนี้ผมอยากโดนซ้ำแล้วแต่ทำไม killer ไม่ซ้ำเลย What the fuck? โอ้โหตีไกลมาก ตีโคตรไกลพี่น้อง อ้าวอ้าวหลงแล้วหลงแล้ว ตอนนี้มืดมาก
ไอ้ เกิดแต่เรื่องไรๆวะ
โอเคต้องทำยังไงได้ให้เขาซ้ำผม ไม่ต้องแล้วฮะออกเลยดีกว่าฮะ แล้วคือไม่มีใครไปบล็อกเซเบอร์วอร์ดเลยเหรอ น่าสงสาร <laughs> รู้อยู่ในตู้ <laughs> อยู่ในตู้นี้ละยังไงก็ต้องออกนะตู้เนี้ย <laughs> ผมไปละโอเคคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับมาสั้นๆนะครับงงเลยดิมาสั้นๆโอเคหวังว่าทุกคนจะสนุกกันนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปหน้าจะเป็น perk อะไรหรือตัวอะไรก็อย่าลืมรอติดตามกันนะครับผม See you around บ๊ายบายเย่บ๊ายบายครับผม